สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับอยู่กับเว็บ Raytheon นะครับ เว็บที่สร้างรายได้ได้ดีที่สุดณตอนนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าตอนนี้นะครับผมมียอดเงินที่สามารถถอนได้อยู่ที่ 1,146 บาทแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวถอนเงินนะครับ วันนี้นะครับผมจะถอนอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับ ซึ่งผมนะครับก็ถอนไปแล้วนะครับ หลายยอดมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่เลยนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมก็ถอนไปแล้วนะครับ3ยอดนะครับ700 600 แล้วก็ 1,000 นะครับ เดี๋ยวก็ได้ถอนอีกแน่นอนนะครับ แล้วก็ด้านล่างนี้ด้วยนะครับ ก็จะมีถอน 1,200 2,500 1,200 1,500 2,000 2,500 ก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ โอเคเพื่อนๆ ระหว่างรอเงินเข้านะครับ ผมก็จะมาแนะนำถึงวิธีการสร้างรายได้นะครับ ซึ่งผมนะครับก็ได้ทำคลิปเอาไว้แล้วแหละ แต่ว่าเผื่อบางคนที่ขี้เกียจไปดูคลิปเก่าๆนะครับ ก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะครับ ให้เรานะครับกดเข้ามาที่หน้าหลักได้เลยนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับ กองทุนที่ 2 นี้นะครับ เราจำเป็นจะต้องใช้ยอดเงินในการลงทุนอยู่ที่ 750 บาทนะครับ ซึ่งยอดเงินลงทุนนี้นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องเติมเงินเข้ามาเพื่อซื้อตั๋วนะครับ จากนั้นเราถึงจะสามารถลงทุนได้นะครับ ยอดเงินที่เราทำฟรีไม่สามารถลงทุนได้นะครับ ถ้าว่าเราลงทุนในกองทุนที่ 2 นี้นะครับ เราจะได้รับผลกำไรต่อวันก็คือ 8.5% นะครับ ได้วันละ 63 บาทนะครับ โอเคเพื่อนๆตอนนี้นะครับ ยอดเงินก็เข้าบัญชีแล้วนะครับ ถอนเงินประมาณ 1 นาทีนะครับ ยอดเงินก็เข้าบัญชีก็ถือว่าเข้าเร็วมากๆเลยนะครับ โอเคต่อเลยนะครับเพื่อนๆ ระยะเวลาที่ทำเงินให้เรานะครับ ก็จะอยู่ที่ 60 วันนะครับ และผลตอบแทนทั้งหมดที่เราคาดหวังนะครับ ก็จะอยู่ที่ 504% นะครับ เท่ากับ 3,780 บาทเลยนะครับ ซึ่งยอดเงินนะครับจะปันผลในทุกๆวันเลยนะครับ สมมุติว่าเราลงทุนตอนนี้นะครับ ตอนเที่ยงนะครับ วันพรุ่งนี้ตอนเที่ยงนะครับ ผลกำไรก็จะเข้าบัญชีเรานะครับ และเรานะครับสามารถถอนได้เลยนะครับ เมื่อยอดครบ 100 บาทนะครับ ถอนเงินไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ ถอนได้ทุกๆวันด้วยนะครับ แล้วก็จะมีอีกหลากหลายกองทุนนะครับ ซึ่งก็จะเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันแตกต่างตรงที่ว่าราคาสูงขึ้นนะครับ ราคาลงทุนสูงขึ้นนะครับ ผลกำไรที่เราได้รับก็จะสูงขึ้นนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจอยากจะลงทุนนะครับ ก็ให้ลงทุนในงบที่ตัวเองนะครับ รับความเสี่ยงได้นะครับ อย่างเช่นเราต้องการลงทุน 750 นะครับ ก็ให้เราคลิกเข้ามาที่คำว่าของฉันนะครับ แล้วก็ให้เรานะครับคลิกเข้าไปที่คำว่าซื้อตั๋วได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกจำนวนเงินที่เราต้องการเติมนะครับ อย่างเช่นเราต้องการเติมอยู่ที่ 750 นะครับ เราก็กดฝากเงินได้เลย แล้วก็ให้เรานะครับโอนเงินไปยังหมายเลขบัญชีที่ทางระบบเขาให้มาเลยนะครับ ให้เรานะครับโอนเงินผ่าน QR code ที่ทางระบบเขาให้มาเลยนะครับ หลังจากที่เราโอนเสร็จแล้วนะครับ เราก็ปิดหน้าต่างนี้ไปได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเติมเสร็จนะครับ ยอดเงินของเรานะครับ จะยังไม่ได้ขึ้นนะครับ ให้เรานะครับคลิกเข้าไปที่คำว่าบันทึกซื้อตั๋วนะครับ จากนั้นก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ แล้วก็ให้เรานะครับคลิกเข้าไปที่คำว่าฉันจ่ายแต่ฉันไม่ได้รับตั๋วนะครับ จากนั้นนะครับก็จะเข้ามาที่หน้านี้เลยนะครับ ยอดนี้ก็คือยอดที่เราเติมเมื่อกี้นะครับ ก็ให้เรานะครับทำการอัปโหลดรูปภาพได้เลยนะครับ หลังจากที่เราอัปโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กลับมายังที่หน้าหลักนะครับ แล้วเดี๋ยวยอดเงินก็จะขึ้นนะครับ สำหรับวิธีการเชิญเพื่อนนะครับ ให้เรานะครับคลิกเข้ามาที่คำว่าลิงก์แอปตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เรานะครับทำการสำเนาลิงก์เชิญของเราตรงนี้เลยนะครับ แล้วนำไปแชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นเขาได้เลยนะครับ เมื่อเขาสมัครต่อลิงก์เรานะครับ เขาเติมเงินเราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นหรือว่าส่วนแบ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าว่าใครมีอะไรสงสัยก็สามารถแอดไลน์สอบถามผมเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย